และนี่ก็คือ DJI RS3 mini ของมันจะเจ๋งมันจะดีแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ และวันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับ เป็น product ใหม่ของทาง DJI นะครับ นั่นก็คือ DJI RS3 mini นั่นเองครับ ที่อยู่ด้านข้างผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวแบบตรงๆกันเลย เพราะว่าเป็นคนซื้อมาเองนะครับ ไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากเจ้าใดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันก่อนดีกว่าว่าเขาเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มานะครับ อย่างแรกที่เปิดเจอเลยก็คือคู่มือครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น gimbal นั่นเองครับ แล้วก็เป็น mini quick release ครับ แล้วก็มีหัวน็อตมาให้สองแบบนะครับ แบบไขด้วยมือได้นะครับ กับต้องใช้พวกเหรียญหรือพวกไขควงในการไขนะครับ แล้วก็มี mini tripod มาให้หนึ่งอันนะครับ เพื่อเอาไว้เสียบกับขาของ gimbal นะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี มาให้หนึ่งเส้นนะครับ และอีกสายหนึ่งนะครับก็เป็น ยู เอส บี เอ to ยู เอส บี ซี นะครับ มาให้อย่างละเส้นครับ ซึ่งเจ้าตัว DJI RS3 mini เนี่ยนะครับเขาไม่ได้แถมพวกถุงหรือว่าพวกกระเป๋ามาให้ด้วยราคาที่มันค่อนข้างถูกนะครับ ยังไงเราพก gimbal ตัวแค่นี้ก็อาจจะแบบเอาไปใส่กระเป๋ากล้องหรือว่ากระเป๋า hard case อื่นอยู่แล้วเนาะ ครับผมถัดมานะครับในด้านของสเปคเจ้าตัว Ronin RS3 mini นะครับ ก็คือเขาเคลมมาว่ารับน้ำหนักได้ สอง กิโลนะครับ ตัว gimbal เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ แต่ผมลองชั่งแล้วมันประมาณน่าจะ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมชั่งแล้วก็ขึ้น insert ให้ดูอีกทีนะครับ ในเรื่องของการสั่นนะครับ ก็ให้มาแบบใหม่นะครับ เป็น super smooth นะครับ นิ่งขึ้นนุ่มขึ้นนั่นเองครับ และจุดเด่นของเจ้า DJI RS3 mini ตัวนี้นะครับ สามารถถ่ายแนวตั้งได้อีกด้วย เพียงแค่เรานะครับ เปลี่ยนการ setup นิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็สามารถถ่ายเป็นแนวตั้งได้ครับ ตัวหน้าจอนะครับ เป็นแบบ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว รองรับการ touch screen นะครับ แบบตัวรุ่นพี่เขาเลยนะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นระบบบลูทูธนะครับ built-in อยู่ในนี้ตั้งแต่รุ่นพวก RS สาม ขึ้นไปนะครับ ผมลองใช้ไอ้ตัวบลูทูธที่ connect กับกล้อง Sony เนี่ยมันไม่ต้องต่อสายเลย ทำให้เราเนี่ยเวลา record หรือว่าถ่ายเนี่ยก็ง่ายเลย ไม่ต้องมีสายให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือกด record ตรงนี้ได้เลย แค่ต่อบลูทูธเข้ากับกล้องแค่นั้นเองครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ อย่างของ Sony ใช่ไหมมาที่รูปโลกนะครับ เปิดฟังก์ชันนะครับบลูทูธหน้าที่สี่นะครับบลูทูธก็เปิดให้เป็น on นะครับ แล้วก็กด pairing นะครับ เนี่ยนะครับ เราพอเจอปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นอย่างนี้เลย กล้อง เอ เจ็ด เอส สาม ผมก็ connect ไปเลย confirm ปุ๊บ กด connect ไป ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะ connect ให้ แล้วที่กล้องก็จะถามว่ามีการ connect เข้ามาแล้วก็กดโอเคนะครับ ได้แล้ว confirm ปุ๊บ กดโอเค connect เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็กลับไปที่หน้าแรกของ Ronin คือบางทีต้องไปดูด้วยว่ามันบลูทูธตรงนี้มันเปิดเป็น on อยู่ป่ะบลูทูธ remote control นะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะไม่สามารถ control ได้นะครับ พอเราเปิดทุกอย่างครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถกด record ได้เลยเห็นไหม สะดวกมาก คือเราไม่ต้องต่อสายที่ตัวกล้องอีกต่อไปแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะไม่รกเลยนะครับ ก็สามารถกด record ได้เลย และในสเปคนะครับเขายังบอกมาอีกด้วยนะครับว่าการใช้งานนานที่สุดนะครับ ที่เขาเคลมมาก็คือ สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองใช้จนหมดนะครับ เพราะว่าก่อนที่มันจะถึงวันเปิดตัวเนี่ย มันใช้ได้แค่ ห้า ครั้งนะครับ ผมก็ต้องใช้แบบเล็งว่าผมจะเอาไปถ่ายอะไร ซึ่งวันแรกผมไม่รู้ ผมก็เปิดเล่นไป สองสาม รอบแล้วมันเหลืออีก สอง ครั้งให้เปิดอย่างเงี้ย ผมก็เลยยังไม่กล้าเปิดแล้วเอาไปใช้งานได้เต็มที่นั่นเองครับ ซึ่ง สิบ ชั่วโมงก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ในส่วนของการชาร์จแบตนะครับ เขาก็จะมี ยู เอส บี ซี เนี่ยให้นะครับ อยู่ที่ด้านนี้นะครับ อยู่ที่ด้านขวามือเลยนะครับ ผมขอพูดในด้านของการ setup บ้างนะครับว่าคือไอตัวเนี้ยมัน setup ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึง เวลาที่เราขึ้นเลนส์ที่มันหนักเหมือนหนักเกินตัว ถ้าผมขึ้นเลนส์ไอประมาณแบบ สิบหก สามห้า จี เนี่ย มันจะ balance ง่ายกว่าพวกเลนส์หนักๆนะครับ เหมือนมันมาสุดแกนทุกด้านเลย แล้วครั้งแรกที่ผมได้ gimbal มาเนี่ย ผมก็ balance ค่อนข้างนานเลยครับ ผมเอา สามห้า หนึ่งจุดสี่ ขึ้นเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันมันจะรับไม่ไหว แต่สุดท้ายมันก็รับไหว แต่มันมาแบบมาสุดอะสุดทุกแกนนะครับ ที่มันจะสุดได้นะครับ แล้วก็เรื่องเนี่ยมันก็จะโค้งๆนิดนึงนะครับ แต่จริงๆมันมันรับไหว แล้วก็ถ้าเป็น dji เนี่ยก็คือไม่เคยงอแงนะครับ จากที่ผมใช้ gimbal รุ่นพี่มานะครับ มันไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูว่าขนาดมันใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหน เป็นตัวรุ่นพี่เห็นไหม แต่อันนี้เป็น อาร์ เอส สอง นะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ นี่ อาร์ เอส สอง ใหญ่กว่ามากนะครับ แต่ด้วยความใหญ่เนี่ยมันทำให้เรา balance ง่าย แล้วก็ทำงานง่ายนะครับ ไอตัวเนี้ยคือมันมันเล็กก็จริง มันเบาก็จริง มัน friendly ก็จริง แต่ผมว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะกับการที่เราขึ้นเลนส์หนักๆไปถ่ายนะครับ แต่ผมว่ามันมันรับไหว ซึ่งจากที่ผมลองไปถ่ายนะครับ มันมีความ นิ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กับขนาดตัวมันเนี่ยแค่เนี้ยแต่มันให้ความนิ่งเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Ronin เอส ซี เนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพัฒนามาดีกว่า แล้วก็น้ำหนักเบากว่า แล้วก็แบกเลนส์ได้มากกว่านะครับ ซึ่งการ balance เนี่ยผมว่ามันยุ่งยากกว่าตัวรุ่นพี่นะครับ เพราะว่าตัวรุ่นพี่มันเนี่ย อาร์ เอส สอง เนี่ยที่ผมใช้นะครับ มันมีตัวช่วยเยอะเนี่ยนะครับ เหมือนแบบมันเลื่อนได้ทีละนิดทีละหน่อย แต่อันเนี้ยมันเป็นแกนแบบไอ้นี่หมดเลยอะแบบคือคุณต้องปลดล็อกแล้วเลื่อนมือนะครับ มันก็เลยแบบ balance ยากแล้วด้วยความที่มันเล็กอย่างเงี้ย เดี๋ยวผม balance ให้ดูแล้วกัน ซึ่งผมอะลองให้น้อง balance ไปแล้วนะครับ ว่าคนที่ balance อันเนี้ยบ่อยๆ แป๊บเดียวเสร็จ แล้วไป balance อันเนี้ยครั้งแรกนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเลยนะครับ
โอเค
หงายกล้องขึ้นดิ
แต่ยังไม่ได้ปรับแนวแนวทิวเลย
อ๋อ เอ๊ะ แปลกนะ
ลืม
คุณแบบ
ผมลืม ผมลืม
ไปปรับแกนอื่นก่อน ปัญหา
มันปรับนี้ใช่ป่ะพี่
เออ เองต้องหงายกล้องขึ้นไปก่อนตรงๆ เออ เองต้องปรับแกนนี้ให้มันอยู่นิ่งก่อน ตรงๆอย่างเงี้ย เออ ตั้งฉาก นิ่งๆก่อน
ไม่ใช่ละ อืมหน่อยเดียว
ไปแล้วหกนาที
งงอยู่ นิดเดียว เออ จากเริ่มร้อน เหงื่อแตก อีกนิดนึง
อากาศมันก็เย็นนะ
แต่ผมมาร้อน เหงื่อแตกแล้ว หน่อยนึง หน่อยนึงแน่ ยากเย็นแสนเข็ญ
เสร็จยังไง
ยัง โอเค
เออ
ได้สักที
เออ
อ๋อ โอเค
เออ ได้ได้ได้ ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อยหมดทุกแกน
โยกดิ โยกเอียง เอียงโชว์ ล็อกไว้เปล่า ข้างหน้า
ไม่ล็อก
เออ อ่ะ โอเค finish ยากไหม
ยากครับ ยากกว่าเดิมเยอะเลย ตัวใหญ่ตั้งง่ายกว่า
balance ง่ายกว่า ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้จะเขาเรียกอะไร มันแกนมันเล็ก แล้วมันก็ขยับยากด้วยครับ
ถ้าให้แนะนำนะครับ ควรจะใช้กับเลนส์ที่ไม่หนักมากนะครับ ผมว่าไม่ควรเกิน หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่มันใช้ไหวไหมใช้ไหวนะครับ ถ้าจะใช้เนี่ยใช้ไปเถอะนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ก็ balance ยากนิดนึง กว่าจะ balance เสร็จนะครับ เนี่ยเวลาใส่เพจเขาจะมีตัวล็อกมาให้เลยนะครับ ว่าให้เราเนี่ยใส่กล้องเข้าไปชนตรงที่เขา mark มาให้เนาะ เนี่ย แล้วเราก็สไลด์ลงไป เดี๋ยวผมจะลอง balance เลนส์ สิบหก สามห้า จี ตัวใหม่นะครับ เป็นตัว Internal Zoom ให้ดูนะครับ ว่ามัน balance ยากง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่เริ่มแรกเลยละกัน เริ่มแรกคือ gimbal เนี่ยเขาจะมาแบบงงๆหน่อย นี่คือตอนที่ออกมาจากกล่อง ขั้นแรกก็ให้เราใส่ขาเข้าไปนะครับ ใส่ขา tripod ปุ๊บ จริงๆก็ balance คล้ายๆพวกตัวก่อนๆครับ แค่ต้องแบบ manual หน่อยๆ ด้วยความราคาประหยัดนะครับ ผมก็จะตั้งแกนนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลดแกนนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ล็อกให้มันแบบตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากนี้ อ่า แล้วเพจนะครับ เวลาใส่ผมก็จะใส่แบบมันมีแง่งมาให้อ่ะ ให้เราใส่ให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็สไลด์เข้ามา อ่า แล้วเราก็ล็อก ล็อกตรงกล้องก่อน ล็อกปุ๊บ พอล็อกเสร็จเราก็ปลดทีละแกน ผมก็จะขอแกนนี้ก่อน อืม เสร็จแล้วหนึ่ง ก็ล็อกทีละแกนแล้วก็ปลด อันนี้ก็หนักเลยเห็นไหม หนักมาหลังเราก็ต้องเลื่อนไปข้างหน้า อ่ะ โอเค ล็อก อ่ะ แล้วเราก็มาแกนนี้ อือหือ อันนี้มาข้างหลังหมดเลยนะครับ ก็ต้องเลื่อน มันเลื่อนยากนิดนึงนะครับ ต้องแบบยกทั้งอันแล้วก็ค่อยๆเลื่อน อ่ะ ได้แล้ว จึ๊บ เช็ค นี่ไงพัง พังหมดทุกแกน เหมือนตอน balance มันจะได้แล้ว แต่พอเราไป test อีกที ล้มหมดเห็นไหม balance ยังไม่ได้ แสดงว่ามันยังหนักข้างหลังอยู่ เราต้องเดินหน้าไปนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ยมันเลื่อนยากมาก อ่ะ แล้วหนักข้างเฉยเห็นไหม อยู่ดีๆหนักข้างนี้เฉย ตอนแรก balance ได้แล้ว อ่ะ อ่ะ หนักหลังอีกเห็นไหม มันจะอยู่อย่างเงี้ยวนนะครับ อันนี้แค่แบบ setup ที่ยังไม่หนักมากนะครับ คือมันไหวแหละ แต่แบบ setup นานหน่อยนะครับ โอเค กว่าจะ perfect นะครับ ก็กินเวลาไปหลายชั่วโคตร เทียบกับตัวนี้ที่มีตัวช่วยแล้วก็ความหนักแน่นนะครับ ก็คนละเรื่องนะครับ ถ้าใครจะใช้งานจริงๆ ใช้งานทั้งวัน ใช้งานรับงาน ตัวนี้ จบกว่า แต่ถ้าถ่าย Vlog ถ่าย Wedding ผมว่าตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์นะ เราก็เน้นมุมกว้างไปเลยนะครับ เน้นแบบเป็นเลนส์ยี่สิบ เป็นเลนส์สิบหก สามห้า หรือว่าเลนส์อะไรที่มันเบานะครับ เลนส์สามห้า หนึ่งจุดแปด แปดห้า หนึ่งจุดแปด ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาขึ้นนี่สบายนะครับ รับรอง เวลาเปิดนะครับ ก็แค่กดค้างนะครับ เหมือนตัวรุ่นก่อนๆเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ activate โอเค เหลือแค่อีกสองครั้งเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ <laughs> นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมเลือกเป็นโหมด Pan Tilt Follow อยู่ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็น Pan Follow แล้ว ตอนนี้ อันนี้ Follow Speed มันต่ำนะครับ จริงๆเลือก Preset ไว้ได้ ผมจะเลือกเป็น Medium เนี่ย เห็นไหม คือความนิ่งอ่ะ ยอมรับเลยว่าเขาทำมาดีมากนะครับ กับน้ำหนักของมันที่ค่อนข้างเบานะครับ รวมกล้องรวมเลนส์ด้วย แล้วเลนส์เนี้ยเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เวลาเปิด เนี่ย ถ่าย Vlog ได้เลย แต่ก็ไม่เหมาะอยู่ดีนะครับ มาถืออย่างนี้ เราก็ถ่ายอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย พอได้นะ จริงๆคือพอได้เลยแบบถืออย่างนี้เลนส์สิบหกนะครับ พอจะแบกน้ำหนักไหวแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะครับ แต่ถ้าไปถ่ายพวก wedding เราใช้เลนส์ระยะ สิบหก เนี่ย เหมาะมากกับ Ronin rs3 mini นะครับ wedding Vlog ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไมค์ได้อีกตัวหนึ่ง balance ได้ ไม่น่ามีปัญหาสบายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขามีเมาส์ตรงนี้มาให้ข้างหนึ่งนะครับ คือสามารถต่ออุปกรณ์พ่วงได้ คือสมมติว่าผมมีไอ้แขนที่ต่อสองข้างอะผมก็เอามาข้างหนึ่งมันจะได้จับถนัดมากขึ้น ก็ถือได้ทั้งวัน ลดความเหนื่อยล้านะครับของกล้ามเนื้อ ก็ประมาณนี้ โหมดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีด้วยกันก็คือ Pan Follow Pan Tilt Follow เอฟ พี วี Mode แล้วก็ Custom แล้วก็ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนเพจเป็นแนวตั้งได้ อันนี้ก็เป็นโหมด สามร้อยหกสิบ นะครับ คุมได้ผ่านโทรศัพท์ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับแนวตั้งกันดีกว่านะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ โอเค เริ่มจากปลดกล้องก่อนเลยนะครับ สไลด์ออกมา ฟึบ ตามคู่มือที่ดูมานะครับ ก็คือเขาปลดตัวนี้ ปลดตัวเพจนี้ น่าจะใช่ นี่นะครับ แล้วก็ปลดตัวนี้ออก ชึบ เวลาปลดออกก็ต้องกดนะครับ กดเพื่อให้มันสไลด์เนี่ย มันจะมีแบบเกลียวคอยคายนะครับ เล็กๆ เล็กมาก ไม่รู้เห็นไหม เนี่ย เป็นเงินเงินนะครับ และเอาตัวเพจนะครับ ก็มาเสียบกับด้านนี้เลย จึ๊บ นะครับ พอเราใส่เพจด้านนี้เสร็จก็เสียบเข้าไป อืม ปึ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับ เรื่อง balance นี่ทำยังไงเอ่ย ไม่เคย ก็น่าจะ balance แบบปกติทั่วไปนะครับ ลอง balance ดู ได้เลยเหรอ เออทำไมแนวตั้งมัน balance ง่ายกว่าแนวนอน งงมาก เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปถ่าย TikTok นะครับ หรือว่าอะไรที่เป็นแนวตั้งนะครับ สวยๆได้เลย จบนะครับ balance แนวตั้งง่ายกว่าแนวนอนเยอะนะครับ ตัวนี้ งง นะครับ เออ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า dji rs3 mini ตัวนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่ากับราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ได้ซื้อมานะครับ ติดอยู่เรื่องเดียวเลยครับ ก็คือเรื่อง balance นะครับ ผมว่ามันแอบ balance ยากไปนิดนึงนะครับ ถ้ามีตัวช่วยหรือว่ามีตัวแกนมาช่วยอีกนิดนึงเนี่ย มันอาจจะทำให้สินค้าตัวนี้น่าใช้มากขึ้น แต่แค่นี้ก็ได้ น้ำหนักที่ต้องการแล้วนะครับ ก็คือความเบานั่นเองนะครับ ถ้าในอนาคตเนี่ยมันเบาได้กว่านี้ก็จะดีมากเลยครับ ผมชอบใช้อะไรที่มันแบบค่อยๆลดน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมเซตนะครับ ก็สามารถถือถ่ายได้ทั้งวันและไม่ใส่เคส ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแค่เลนส์กับกล้องนะครับ แล้วเลนส์ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็เป็นเลนส์แบบ internal zoom นะ ก็ช่วยแบบลดว่าเราไม่ต้องไป balance ใหม่ เพราะว่ามันไม่ยืดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น setup ที่ ใช้ถ่ายพวก Vlog นะครับ หรือว่าอะไรที่ต้องการแบบความอลังการนะครับ เป็นงานแต่ง wedding อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะนะครับ เพราะว่ามันต้องถือนานอะแต่ถ้ามันเป็นงานสไตล์แบบ setup นะครับ ผมก็จะใช้ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมีความแบบ stable มากกว่านะครับ ไม่ไม่งอแงแน่นอน แล้วก็ balance ได้รวดเร็วนั่นเองครับ ถ้าเป็นตัวนี้คือมันเสียเวลา balance นิดนึงจริงๆนะครับ อย่างที่บอกสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ลงทุนซื้อเองเลยนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เล่าข้อดีข้อเสียให้ฟังกันไปแล้ว อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ